เกือบยี่สิบปีแล้ว ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ
ค่ะ
ตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ ตาก็สว่างดีแล้วครับ ไม่มีแพ้แสงอะไรแล้วครับ
แม่ชื่อนางถนอมโดดสุดอายุแปดสิบสอง เป็นต้อกระจก
ก่อนหน้านี้ค่ะ คุณแม่มีอาการยังไงบ้างคะ ก่อนที่จะได้มาทานดีคอนแทคอะค่ะ
ก็แต่ก่อนนี้มันก็คือมันเป็น ถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะเจ็บเจ็บคันๆน่ะมันมีมีการเคืองแล้วก็ถ้าใส่ใส่แว่นมันก็
ค่ะ ค่ะ
มันก็ช่วยได้นิดหน่อยแต่มันมันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่แต่พอมา
ค่ะ อืม
มาทานนี้ก็คือได้ผล
ค่ะ
อ่าได้ผลดีอันนี้แค่ได้สองเดือนนี่คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้วก็คือ
ค่ะ
มันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอกมันจะ
อืม
คือว่า ได้แสงสว่างขึ้นเยอะ
ค่ะ
เออได้ทานนี้แล้วก็ คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้
จ้ะจ้ะ
ก่อนหน้านี้นะคะ คุณแม่บอกว่าอยากจะไปตัดแว่นนะคะ ใช่ไหมคะ
จ้ะอยากจะไปตัดแว่นแต่พอไปตรวจแล้วเขาบอกว่าตัดไม่ได้แล้วมัน
ค่ะ อืม
มันหมด
สายตาไม่สามารถ
หมดสายตาท่านไม่สามารถจะตัดได้
ตัดได้
มามานั่งคุยกับปรึกษาลูกๆหลานๆ
ค่ะ
หลานลูกก็บอกว่าก็ไปได้ตัวยาอันนี้มาก็เอาเบอร์มาให้
พอได้ทานไปนะคะคุณแม่ก็มีอาการแพ้แสงหายไปนะคะ
หายไปอ่า
หมอกหมอกก็จางลงค่ะ ตาพร่ามัวก็มองแจ่มชัดขึ้นใสขึ้นนะคะ
ขึ้นจ้ะ
คุณแม่มั่นใจไหมคะว่าทานแล้วปลอดภัยค่ะ
มั่นใจมากเลยค่ะพอทานแล้วได้ปลอดภัยมากคือว่ามันจะเกี่ยวกับว่า
ค่ะ
ความดันด้วย
อืม
ความดันสูงนะแต่แล้วรู้สึกว่าทานมันก็จะจะดีขึ้นคือมันจะไม่ปวดกระบอกตาอะไรแบบเนี้ย
อืม
แม่ชื่อบุญรักษ์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี แม่มีอาการคันตาแสบตาเป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ชัด
มีน้ำตาไหลด้วยไหมคะคุณแม่
มีน้ำตาไหลน้ำตาหัวตานี่คันมากแดงหมดยิ่งสีขยี้ยิ่งแดงยิ่งอักเสบ
ค่ะ แล้วมองเห็นเหมือนกับมีจุดดำๆแมงหวี่เป็นไหมคะ
จ้า จ้าเป็นอย่างนั้นแหละเหมือนมะเร็งหวี
แล้วคุณแม่ได้ทานดีคอนแทคไป อาการเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณแม่
มันก็อาการมันก็ดีขึ้นมากเพราะว่าอาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ชัดขึ้นประทับใจมันอาการมันดีมากมันหายไปเลยไม่มีอาการเหมือนเดิม แต่แม่ก็จะทานต่อไปเลยจ้า
ค่ะ เราอยู่กับคุณลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตานะคะ ต้อกระจกค่ะ มีปัญหาดวงตาเราได้ทานดีคอนแทคไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยกัน
ผมชื่อนายเจริญสะพึกศรีอายุแปดสิบสองปีครับ
ค่ะคุณพ่อคะก่อนหน้านี้มีปัญหาดวงตาอย่างไรบ้างคะ
ก็เป็นต้อกระจกมาเกือบยี่สิบปีแล้ว ก็มีใยในดวงตา
ค่ะ
ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
ขับรถไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ตอนกลางคืนก็ขับรถไม่ได้แพ้แสงมองไม่ชัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
ค่ะ หลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปในหนึ่งกล่องแรกค่ะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็ใยมันก็หายไปนะฮะแล้วตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณพ่อก็ทานดีคอนแทคไปแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นมองแจ่มชัดขึ้นนะคะใยที่เป็นอยู่ก็หายไปนะคะคุณพ่อ
ครับครับหายครับหายหมด
ค่ะ ค่ะ คุณพ่อประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคอย่างไรบ้างคะ
ก็รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ ก็สบายดี
ค่ะ
ขับรถกลางคืนก็ได้ ตาก็สว่างดีแล้วครับ
ค่ะ
ก็ไม่มีแพ้แสงอะไรแล้วครับ
ค่ะ คุณพ่อมั่นใจนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคเราทานแล้วปลอดภัยค่ะ
ครับ ไม่มีผลข้างเคียงอะไรครับ
ค่ะคุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปแล้วนะคะ รู้สึกว่ามั่นใจนะคะ ค่ะ ทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ในวันนี้นะคะ ก็อยากจะให้ได้ลองทานดีคอนแทคดูนะคะ ที่มีอาการแพ้แสงแสบคันเคืองตานะคะ น้ำตาไหลเป็นต้อนะคะ หรือมีอาการนะคะ เป็นวุ้นในตาเสื่อมค่ะ สามารถทานดีคอนแทคได้เลยนะคะ ค่ะ สนใจนะคะ สั่งซื้อเบอร์โทรด้านล่างนี้ค่ะ